สวัสดีครับ ผมซุ้มเสือภูเขา ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สิบธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ เมื่ออ่าคลิปคลิปก่อนคลิปคลิปก่อนโน้นมีเพื่อนถามผมเข้ามาว่า จานจำเป็นไหมไก่ต้องไขหัวทุกรอบ อันเนี้ยผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตหยิบคำถามเนี้ยขึ้นมาทำเป็นคลิปนั้นเพื่อนนะ ผมขออนุญาตหยิบคำถามเนี้ยขึ้นมาทำเป็นคลิป แล้วกัน เพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะอืมแต่ผมขอบอกก่อนนะว่า คลิปเนี้ยคำตอบเนี้ยมันเป็นแนวทางของผมเองอืมเป็นแนวทางส่วนตัวของผม อาจจะไม่ตรงกับซุ้มอื่นหรือมือน้ำท่านใดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยจริงๆอืม คือเพื่อนๆนะฟังคลิปนี้ ใครจะเชื่อผมก็ได้หรือคนไหนไม่จำเป็นที่จะเชื่อผมอันนี้ผมก็ไม่ว่านะอืมแต่ฟังไว้หน่อยก็ดีนะฟังไว้หน่อยเผื่ออาจจะ เพื่ออาจจะช่วยเพื่อนได้บ้างอืมเพื่ออาจจะเออเพื่อนๆบางคนอาจจะได้คิดเหมือนผมอะไรประมาณนี้ คือผมขอบอกกันนะว่า ผมเนี่ยเลี้ยงไก่เองเพาะเอง เลี้ยงไก่เองเพาะเอง ฟิตไก่เอง เข้าน้ำเองอืม ผมอะ ถามว่าเก่งไหมผมไม่เก่งหรอก แต่ถามว่าทำไมผมต้องทำเอง อันเนี้ย คลิปอาจจะยาวนะผมผมขอพูดสักนิดนึง แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเข้าเรื่องกัน ถามว่าทำไมผมต้องทำเอง เพื่อนๆฟังนะ การที่เราจะอยู่ใน วงการไก่ชนเนี่ยอืมการที่เรา รักในกีฬาไก่ชนเนี่ย เราจำเป็นต้องทำให้เป็นทุกอย่างนะอืมเราจำเป็นต้องทำให้เป็นทุกอย่างเกิดวันใดวันหนึ่ง เราไม่มีใครพึ่งได้อ่ะเรายังเข้าน้ำเองได้ เรายังทำไก่ได้เรายังเลี้ยงไก่ได้เราจะหวังพึ่งแต่คนอื่นมันไม่ได้วงการเนี้ยบอกให้ อืมมันมีทั้งคนดีแล้วคนไม่ดีอืม การที่เพื่อนๆได้เจอคนดีในวงการเนี่ยเจอมิตรแท้ในวงการเนี่ย เจอคนสนิทที่รู้ใจเนี่ยที่ไม่หักหลังกันเนี่ยอันนี้ผมผมผมขอชื่นชมนะว่าเพื่อนสามารถทำได้เก่งมากอืมมีมีทีมงานที่ดีนะผมขอชื่นชมนะบอกให้ เพื่อนๆถือว่า สุดยอด ที่ได้ทีมงานที่ดีนะ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผม ผม ไม่ได้ว่าคนไหนไม่ดีนะทุกคนดีหมด ทุกคนดีหมดคนคนที่อยู่ใกล้ตัวผมเนี่ยทุกคนดีหมดแต่ว่าผมอะอยากจะทำให้เป็นอยากทำให้เก่งอืม อยากจะเข้าน้ำเป็น อยากจะทำแผลไก่เป็นอืม คือ ไม่ได้ว่าอวดเก่งนะแต่คืออยากจะทำเป็นนึกภาพไหมเพื่อนๆผมผมต้องทำเป็นแต่ถ้าผมเป็นผมเก่งเมื่อไหร่เนี่ยผมอาจจะ ปั้นเด็กขึ้นมาสักคนหนึ่งอืม หรือให้เพื่อนสักคนหนึ่งทำไก่ให้ผมแต่ว่าก่อนที่เราจะให้เขาทำให้ก่อนที่เราจะปั้นเด็กล่ะเราต้องเป็นก่อนเราต้องมองการเขาทำไก่ให้ขาด เราถึงจะให้เขาทำได้เราต้องดูให้ออกเข้าใจไหม นี่สำหรับความคิดผมเองนะ คำพูดของผมเนี่ย ในคลิปเนี้ยอาจจะผิดกฎชุมชนหรืออาจจะไม่ผิดอันเนี้ยผม ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจนะ และไม่ได้เป็นการท้าทายอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าผมขออนุญาตพูดแบบที่มันเข้าใจง่ายแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลย ไก่เนี่ย มันจำเป็นไหมที่เราต้องไขหัวทุกรอบ อย่างอื่นผมขอไล่ไปทีนี้ก่อนนะแต่เพื่อความเข้าใจนั้นเพื่อนนะเพื่อความชัดเจน ไก่เนี่ยถ้าโดนตีแผลตัวแผลคอ อืมแผลกระเดือกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำแผลไม่จำเป็นต้องไขหัว เอออาจจะทำด้วยวิธีอื่นแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับแผลวงแดงแผลท้ายทอยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไขหัว อืม เราก็ทำแผลคอแผลตัวไป ไก่เนี่ยจะไขหัวก็ต่อเมื่อ โดนตีแผลวงแดง อืมโดนตีแผลวงแดงแผลท้ายทอย หรือกระทั่งแผล เอาง่ายผมขอพูดง่ายๆแล้วกันอันนี้สำหรับตัวผมเองนะแผลวงแดงเนี่ยแผลวงแดงแผลท้ายทอยเนี่ย นี่แหละถ้าไก่ถ้าไก่ผมโดนตีนะ สมมุติว่า ไก่ชนสามยกอืมไก่ชนสามยก ยกหนึ่งเนี่ย ไก่เราไม่ว่าจะเป็นตัวรอง หรือว่าจะเป็นตัวดี อืมยกหนึ่งเนี่ยถ้าโดนตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยในความเจ็บปวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าโดนตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย สำหรับตัวเองนะผมจะไขอืมยกหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวรองแหละคู่ต่อสู้อาจจะเป็นตัวรองแต่ว่าโต้เราเงี้ยโต้เราหนักเงี้ยอืม หรืออาจจะเป็น ตัวเสียเปรียบเงี้ยแล้วโดนตีแบบหนักๆเงี้ยอืมความเจ็บปวดหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะไข ไม่รู้นะทุกครั้งที่ผมทำถ้าว่าผมไขหัวนะอืมไก่มันก็ยกสองมามันก็ไปต่อมันได้ แต่ถ้าว่าไม่ไขเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นรองยกสองมันก็มี อืมอันนี้ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรลึกนะผมพูดประมาณนี้เท่านี้แล้วกัน นั่นแหละ ส่วนยกสองเนี่ย ยกสองสมมติว่ายกแรกยังไม่ได้ไขหัวนะส่วนยกสองเนี่ย พูดถึงยกสองนะ อืม ไก่เนี่ยถ้าว่ามัน โดนตีอืม ถ้าว่ายกสองนะไก่โดนตีเนี่ยแบบว่ายกหนึ่งเนี่ยไม่ได้ไขหัวอืมโดนตีสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวรองก็ช่างยกหนึ่งเนี่ยอาจจะโดนตีสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเจ็บปวดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเจ็บปวดเนี่ยแต่ยกหนึ่งเราไม่ได้ไขยกสองเนี่ยถ้ายังโดนตีอยู่เหมือนกันโดนโต้อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวรองเนี่ยโดนตีสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยกสองไงผมก็ต้องไขนะ อืมยกหนึ่งเนี่ยผมให้อยู่ที่ความเจ็บปวดหกสิบเปอร์เซ็นต์ผมถึงจะไขแต่ยกสองเนี่ย ถ้าว่าโดนตีอยู่ที่สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยกสองยังไงผมก็ต้องไขอืม ไขไว้ก่อนจะเจ็บมากเจ็บน้อยคือไขไว้ก่อนถ้าว่ายกสองมานะถ้าว่าโดนที่แผลวงแดงกับแผล ท้ายทอยเนี่ย ไขได้ไขนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะแล้วก็เป็นการทำน้ำผมเป็นการทำน้ำของผมเองนะอาจจะไม่ตรงกับมือน้ำท่านใดก่อนนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะเพื่อนๆนะอืมเชื่อผมก็ได้หรือจะไม่เชื่อผมก็ได้ ส่วนใหญ่เนี่ยไก่นะถ้าว่าโดนตีแผลบงแดงแผลหัวเนี่ยผมจะไขตั้งแต่ไม่ยกหนึ่งก็ยกสองอืม ถ้ายกหนึ่งคือความเจ็บปวดอยู่ที่หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ยผมจะเริ่มไขตั้งแต่ยกหนึ่งเลยแต่ถ้าว่าความเจ็บปวดอยู่ที่สี่สิบห้าสิบเนี่ย ผมจะไขยกสอง แต่ยกสามนะส่วนใหญ่ผมจะไม่ไขนะอืมผมจะไม่ไขผมให้ไก่ได้พัก ถามว่ายกหนึ่งถ้าโดนตีสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะไม่ค่อยไขนะผมให้ไก่ได้พักมากกว่าอืม ผมจะให้ไก่ได้พักมากกว่าแต่ถ้าเกิดความเจ็บปวดหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ยยังไงผมต้องไขไว้ก่อน นั่นแหละเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ เพื่อนๆเองก็คนไหนที่ยังทำไม่เป็นก็ลองหัดทำดูเราทำให้เป็นทำให้เก่งถ้าเรารักในวงการกีฬาไก่ชนนะเราทำให้เป็นทำให้เก่ง ผมคนนึงผมไม่ได้ว่าบวชเก่งนะแต่ผมอยากจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างคือผมต้องเป็นนะ จะให้ผมไปยืมมือเพื่อนถ้าวันไหนเพื่อนผมไม่มาล่ะผมจะให้ใครทำให้ล่ะถูกไหมเราไปไว้ใจคนอื่น ถามว่าเขาอาจจะไว้ใจได้แต่ถ้าเกิดไก่เราแพ้ขึ้นมาเนี่ยสนิทใจไหมล่ะอ่ะเราก็ไม่สนิทใจถูกป่ะเดี๋ยวก็ไปโทษคนนู้นโทษคนนี้สู้ทำเองดีกว่า จะแพ้หรือชนะเราไม่ไปโทษใครเราโทษตัวเราเอง นะเพื่อนนะ พยายามทำให้เป็นจะเก่งไม่เก่งไม่รู้พยายามทำให้เป็น เออเรายังไม่กล้าทำอยู่ที่ สังเวียนมาตรฐานเราก็หัดทำอยู่ที่เออ ชมรมป่าไปก่อนอ่ะหัดทำที่บ้านไปก่อนหัดทำดูแล้วก็สังเกตดูอาการไก่การทำกับไม่ทำมันแตกต่างกันยังไง ลองดู อย่างที่ผมบอกแหละ เราอาจจะไว้ใจเพื่อนได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนเราไม่มาล่ะเออทำยังไงอ่ะถูกไหม พยายามทำให้เป็นอันนี้ผมขอ เอาใจช่วยแล้วกัน ผมขอผมคนนึงนะผมเข้าน้ำนี่ผมไม่เคยเรียกหาใครเลย ผมไม่เคยเรียกหาใครเลยอืมแต่ถ้าเพื่อนเขาอยากจะชื่นยื่นมือเข้ามาช่วยอ่ะไม่ว่ากันทำได้ทำ ทำได้อ่ะก็ไม่ว่ากัน อยากทำก็ทำไปผมก็เป็นคนที่หักหาน้ำใจปากเราจะบอกว่าเออไม่อยากให้ทำให้นั้นเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมเราไม่อยากจะหักหาน้ำใจใครถ้าเขามีน้ำใจอ่ะเราก็ให้เขาทำให้แค่นั้น แต่สำหรับตัวเองนะผมอยากจะทำเองนะผมพูดจริง ผมอยากจะทำเองอยากจะเป็น อืม คือจะแพ้ชนะไม่ไม่รู้แต่ขอให้ได้ทำเอง นั่นแหละเพื่อน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ครับผมอืมอยู่วันเท่านี้ถ้าเนื้อหาอาจจะไม่ครบถ้วนไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ผมคิดว่าท่านเพื่อนฟังผมพอเข้าใจเนี่ยผมคิดว่าน่าน่าน่าจะไปต่อได้อืมน่าจะไปต่อได้ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถเรา แต่ไปถ้าสิ่งไหนที่เราตั้งใจทำมันทำได้หมดแหละเชื่อผมดิ หัดทำให้มันเคยตัวหัดทำให้มันชิน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็เพื่อนๆที่เขาคนไหนที่เข้ามาฟังใหม่รบกวนกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแชร์ก็แชร์ได้ครับผมผมไม่ว่ากันอนุญาตให้แชร์นะครับผมแต่ถ้า มันมันผมกลัวจะเป็นการรบกวนเพื่อนมากเกินไป แต่ผมก็รบกวนช่วยกดไลค์ อ่ะกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะผมถ้ามีคำถามอะไร ถามได้นะถามถามได้เลยถามได้ทุกเรื่อง อ่ะถามได้ทุกเรื่องถามได้เลยผมจะ ตอบให้อ่าสิ่งไหนที่ผมรู้คือผมจะตอบให้ ผมคิดว่าผมน่าจะรู้หมดแหละเล่นไก่มาขนาดนั้นรู้หมดแหละ อืม รู้รู้รู้หมดแหละไม่น่ามีอะไรที่จะไม่รู้หรอก โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามซุ้มเสือภูเขาด้วยครับผมฝากติดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม มีอะไรดีๆมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาลงในคลิป โอเคครับผม ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ